โอ้เสียงท่อดังเลยเนาะ ตุ๊บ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 เลย
รักษาได้ไหม
อ่ะโอเค ได้ครับ ได้อยู่แล้ว
ขอบคุณมากเลย
<laughs> วันนี้ลูกค้านำรถเข้ามาหาช่างด้วยอาการอะไรครับ
อาการกระตุกค่ะเวลา จอดติดไฟแดงอะไรเงี้ยค่ะมันจะมีอาการเครื่องกระตุกอะค่ะ ค่ะ
ครับ
แล้วก็เวลาเร่งหรืออะไรเงี้ยมันเหมือนมีอาการสะดุดสะดุดอะค่ะโอ้ดีมากกว่าเดิมเยอะเลยค่ะหายเลยอะค่ะ แทบจะอาการหายหมดเลยอะค่ะช่างฝีมือดีมากเลยค่ะ
ชั่วโมงครึ่งก็เรียบร้อย <laughs> โอเค
ยอมรับค่ะ
โอเค
ขอบคุณช่างค่ะ
ครับก็ขอบคุณลูกค้าเช่นกันนะครับ ครับ Honda City นะครับตอนนี้มาจากบางใหญ่นะครับโอเคเข้าแก๊สแล้ว โอ้เครื่องสั่นนะ เครื่องสั่นมากเลยนะ โยกไปหมดเลย
หนูหัว
อ๋อโอเคโอเค เครื่องสั่นมากเลย เดี๋ยวเราไปฟังเสียงท่อกันนิดนึง ฟังหนักขึ้น โอ้เสียงท่อดังเลยเนาะ ตุ๊บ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 เลย
รักษาได้ไหม
อ่ะโอเค ได้ครับ ได้อยู่แล้ว
ขอบคุณมากเลย
<laughs> โอเคคันนี้ค่อนข้างสั่นเลยเนาะครับเดี๋ยวเราจะ เช็คจาก ล้างหัวฉีดไปก่อน โอเคครับ ครับสวัสดีครับวันนี้เรามาล้างหัวฉีด Honda City นะครับ คันนี้ลูกค้ามาจากบางใหญ่ นนทบุรี นะครับ กับอาการเครื่องยนต์สะดุดนะครับลูกค้าแจ้งว่าเครื่องยนต์สะดุด เดี๋ยวเราจะ เริ่มล้างหัวฉีดกันแล้วนะครับ โอเคครับเดี๋ยวลูกค้ามาดูของลูกค้า ของลูกค้ามีหัวเสียอยู่หนึ่งหัวคือหัวนี้นะลูกค้าเห็นไหมไหลตลอดเลยไม่หยุด นะครับ ไหลตลอดเลยโอเคเดี๋ยวเราจะหยุดก่อนแล้วก็ เราจะแก้ไขหัวฉีดก่อนเพราะว่าอย่างเงี้ยน้ำแรงดันมันมาออกที่นี้หมดไอ้หัวอื่นมันจะไม่ได้ถูกล้าง โอเค ครับตอนนี้เราก็เปลี่ยนหัวฉีดออกแล้วนะครับ ตัวที่เสียตัวนี้นะครับตัวที่รั่วตอนนี้เราเปลี่ยนออกแล้วหัวฉีดก็ทำงานได้ ตามปกติแล้วนะครับมีการปิดเปิดน้ำยาแล้วโอเคเดี๋ยวเราจะล้างกันให้สะอาดนะครับที่300ครั้งนะครับ ในน้ำที่1โอเคเดี๋ยวเรามาดูตอนเราล้างน้ำที่2ต่อนะครับ ครับสวัสดีครับตอนนี้ก็จะเป็นการล้างน้ำที่2แล้วนะครับ น้ำที่2เราก็จะล้างกันอีก300ครั้งนะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูน้ำที่หนึ่งกันก่อนนะครับน้ำที่หนึ่ง ตอนนี้น้ำที่หนึ่งก็จะเห็นว่าน้ำที่หนึ่งดำมากนะครับสกปรกมาก มีตะกอนเต็มเลยนะครับ น้ำที่สองเราจะล้างกันอีก300ครั้งนะครับ ตอนนี้น้ำก็เริ่มใส หัวฉีดก็ปิดเปิดได้ดีอยู่ โอเคเดี๋ยวเรารอล้างเสร็จนะครับ ครับสวัสดีครับเดี๋ยวเราจะมา test คอยล์หัวเทียนของ Honda City กันนะครับ โอเคเราจะเริ่ม test แล้วนะครับ <coughs> ขั้นตอนที่หนึ่งเราจะ test ไฟสูงก่อนนะครับเริ่มเลยครับ ครับตอนนี้ก็เห็นว่าไฟสูงทำงานได้ดีนะครับ 30,000 โวลต์ออกมาดี
ไม่มีใครก็ตายเพียงเพราะคนอื่นไม่รัก มีแต่คนที่ตายเพราะไม่รักตัวเอง รักคนอื่นมากไปมากกว่ารักตัวเอง รักเองเจ็บเองจะไปโทษใคร
อะไรนะ
ผมไม่รั่วอยู่ตัวเดียวเอง
ครับผม
โอ้และอาการรั่ว
ครับสวัสดีครับคันนี้ Honda City จากบางใหญ่นะครับ หลังจากเราแก้ไขอาการเสร็จเดี๋ยวเรามา test รั่วนะครับ คันนี้ก็เปลี่ยน หัวฉีดเป็นหนึ่งหัวนะครับ หัวฉีดรั่วโอเคตอนนี้เราก็มา test กันแล้วไม่มีรั่วแล้วนะครับน้ำยา หัวฉีดท่อต่างๆไม่มีอาการแก๊สรั่วนะครับ โอเคเดี๋ยวเราก็จะปิดฝาหัวฉีดแล้วเดี๋ยวเราจะไป test รถกันนะครับ โอเคครับ ครับสวัสดีครับวันนี้เราพา Honda City นะครับคันนี้มาจากบางใหญ่ นะครับ มาอยู่ 202,000 วันนี้ลูกค้านำรถเข้ามาหาช่างด้วยอาการอะไรครับ
อาการกระตุกค่ะเวลา จอดติดไฟแดงอะไรเงี้ยค่ะมันจะมีอาการเครื่องกระตุกอะค่ะ ค่ะ แล้วก็เวลาเร่งหรืออะไรเงี้ยมันเหมือนมีอาการสะดุดสะดุดอะค่ะ
ครับ ตอนนี้เราก็มาแก้ไขอาการ กันเรียบร้อยแล้วตอนนี้หลังจากทดสอบรอบช้ารอบเร็วเป็นไงบ้างครับ
โอ้ดีมากกว่าเดิมเยอะเลยค่ะหายเลยอะค่ะ แทบจะอาการหายหมดเลยอะค่ะ
ครับ
ค่ะ
คันนี้ช่างล้างให้ดูอาการที่เจอครั้งแรกคือหัวฉีดเป็นไงครับ
หัวฉีดเขาเรียกอะไรอะค่ะฉีดหัวรั่วค่ะใช่ใช่หนูเรียกไม่ถูกใช่ค่ะหนึ่งหัวค่ะ
หัวรั่ว หนึ่งหัวนะ โอเคตอนนี้เราก็เปลี่ยนหัวฉีดอะไรเรียบร้อยแล้วเปลี่ยนอุปกรณ์ที่เสื่อมที่ชำรุดเรียบร้อยนะครับตอนนี้หลังจากมา
ใช่ ใช่ค่ะ
test รอบช้ารอบเร็วเป็นไงบ้าง
ปกติค่ะ เหมือนแบบวิ่งน้ำมันเลยค่ะใช้งานได้เหมือนกันเลยอะค่ะ
อืมครับ
ค่ะไม่มีอาการสะดุดหายไปเลยอะค่ะ
โอเคคำถามสุดท้ายเนี่ยมาอยู่กับผมนานไหมครับเนี่ย
ค่ะ ประมาณชั่วโมงครึ่ง
ชั่วโมงครึ่งนะ
ประมาณนะคะ
โอเค
ค่ะ
เรียบร้อยเนาะชั่วโมงครึ่งก็เรียบ
ช่างฝีมือดีมากเลยค่ะ
<laughs> โอเค
ยอมรับค่ะ
ครับโอเคเดี๋ยวเราก็เรียบร้อยแล้วนะเดี๋ยวเรากลับไปส่งผมก็กลับบ้านได้
ค่ะ ค่ะ
โอเค
ขอบคุณช่างค่ะ
ครับก็ขอบคุณลูกค้าเช่นกันนะครับ โอเคครับ ครับเดินทางกลับแล้วนะครับสำหรับลูกค้า จากบางใหญ่ Honda City นะครับคันนี้กับอาการเครื่องยนต์สะดุด ตอนนี้แก้ไขอาการเรียบร้อยแล้ว เดินทางกลับแล้ว ครับเดินทางปลอดภัยครับลูกค้า